มาตรา สองสองหก ผู้รับช่วงสิทธิของเจ้าหนี้ชอบที่จะใช้สิทธิทั้งหลายบรรดาที่เจ้าหนี้มีอยู่โดยมูลหนี้ รวมทั้งประกันแห่งหนี้นั้นในนามของตนเอง ช่วงเสียช่วงทรัพย์ ได้แก่ ทรัพย์สินอันหนึ่งแทนเข้าที่ทรัพย์สินอีกอันหนึ่งในฐานะนิตินัยอย่างเดียวกับทรัพย์สินอันก่อน มาตรา สองสองเจ็ด เจ้าหนี้ได้รับค่าสินไหมทดแทนความเสียหายเต็มตามราคาทรัพย์หรือสิ่งหรือหรือสิทธิซึ่งเป็นวัตถุแห่งหนี้ ท่านว่าลูกหนี้ย่อมเข้าสู่ฐานะเป็นผู้รับช่วงสิทธิของเจ้าหนี้อันเกี่ยวกับทรัพย์สินทรัพย์หรือสิทธินั้นนั้นด้วยอำนาจกฎหมาย มาตรา สองสองเก้า การรับช่วงสิทธิย่อมมีขึ้นด้วยอำนาจกฎหมาย และย่อมสำเร็จเป็นประโยชน์แก่บุคคลดังกล่าวต่อไปนี้ คือ บุคคลซึ่งเป็นเจ้าหนี้อยู่เอง และมาใช้หนี้ให้แก่เจ้าหนี้อีกคนหนึ่งผู้มีสิทธิได้รับชำระหนี้ก่อนก่อนตน เพราะเขามีบุริบุริมสิทธิ์หรือมีสิทธิจำนำจำนอง อนุสอง บุคคลผู้ได้ซึ่งอสังหาริมทรัพย์ใดและเอาเงินค่าซื้อใช้ให้แก่ผู้รับจำนองทรัพย์นั้นเสร็จไป อนุสาม บุคคลผู้มีความผูกพันร่วมกับผู้อื่นหรือผู้หรือเพื่อผู้อื่นในอันจะต้องใช้หนี้ มีส่วนได้เสียมีส่วนได้เสียด้วยในการใช้หนี้นั้นและเข้าใช้หนี้นั้น